อัสสลามุอะลัยกุม คดีโซเชียล Bin kung นะวันนี้เราจะมาจัดเทียร์ลิสต์นะครับ iPhone ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เพื่อมาดูกันว่า iPhone ไหนเนี่ยคือ iPhone ที่ดีที่สุดในโลกนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูเทียร์ลิสต์ของเรานะครับในรอบนี้จะประกอบไปด้วย nice perfect good just normal little bad old how you can trash in the bin ก็คือประกอบไปด้วย ดีมากๆ perfect ดี ปกติ แย่นิดหน่อย เก่าไปใช้ยังไง หรือว่าหมายถึงว่าแบบใช้ได้ยังไงนะ จะใช้ได้ยังไง แล้วก็ข้อสุดท้ายคือสามารถโยนลงทิ้งถังขยะได้เลยนะ อย่างแรกนะครับที่เปิดมาก็คือ iPhone the original iPhone หรือว่า 2G นะครับ iPhone เนี่ยมันเก่านะครับ แต่ก็เป็น iPhone ที่เป็น iPhone รุ่นแรกนะครับ ดังนั้นผมจะให้แค่ที่ how นะครับ 3G เก่านะครับ แต่ใช้อะไรไม่ได้เลย ก็ต่างกันก็แทบจะเหมือนกันกับ 3GS เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ tier เดียวกันกันเลยนะ iPhone 4 ยังเก่านะ แต่ว่ากล้องดีขึ้นมาใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ 4S ก็เหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมามากขนาดนั้นนะ ตอน iPhone 5 เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมานะฮะ ผมจะให้อยู่ใน how นะฮะ 5C นะครับ 5C นี้ก็คือเป็น iPhone ที่เหมือน iPhone 5 เลยนะ เหมือน iPhone 5 สเปคเหมือน iPhone 5 เป๊ะเลยนะ แค่ว่าสีมันเยอะขึ้นนะ 5S ผมชอบตัว iPhone 5s นะครับ เพราะว่ากล้องหลังมันดูแบบมีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นจาก iPhone 5 ปกตินะ ถึงสีมันจะเหมือนกันก็เหอะนะ นะครับ iPhone 6 เก่าเก่าเก่ามากๆ เก่าไปหน่อย แต่ว่ายังใช้แอปธนาคารได้อยู่เป็นปี 2 ปีสุดท้ายนะ 6s ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย SE Gen 1 นี้ใช้ iOS ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าใช้เหมือนจะใช้ 18 ได้อยู่นะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมจะให้เป็นที่ Little Bad นะครับ ต่อมา 7 เก่าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าสเปคดีนะครับ ชิป Apple A10 นะครับ8 นะครับ แต่มันจริงอยากให้ Little Bad นะ แต่มันใช้ iOS ไม่ได้แล้วอะแล้วก็ไม่มีสแกนหน้ากับไม่มีอะไรนะ ไม่มีชาร์จไร้สายด้วยนะ ก็ให้ที่เก่านะครับ X มีสแกนหน้าเพิ่มมานะครับ ดังนั้นผมจะให้ที่ Little Bad XR XS เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 11 ผมให้ธรรมดานะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยกล้องอะไรหลายอย่างเนี่ยคือปรับปรุงมาเยอะเลยนะ CPU อะไรก็คือแรงขึ้นนะครับ เป็น A13 Bionic นะฮะ แล้วก็ 11 ซีรีส์เนี่ยใส่ตรงนี้เลยนะ ต่อมา S42 อัพ iOS 26 ได้แต่ว่าความจำน้อย ดังนั้นผมก็จะให้ที่ดีแล้วกันนะ ก็ไม่เชิงว่าดีนะ ผมให้ normal แล้วกันนะ ต่อมานะครับ iPhone 12 ดีแต่สเปคยังไม่แรงนะ ผมให้แค่ normal ก่อนนะ 12 Pro ก็ยังไม่แรงนะครับ ต่อมา 13 13 เนี่ยแรงนะ แรงปัจจุบัน 2025 ยังใช้ได้และ iOS ก็ใช้ได้ ผมให้ ผมให้กู๊ดเลยนะ3 กู๊ด13 Pro แล้วก็อันนี้นะ SE 3ผมว่าให้กู๊ดเหมือนกันนะ เพราะว่าสเปคมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ ต่อมา 14 เทคโนโลยีจะเริ่มพัฒนาแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งฮะผมคิดว่า iPhone 14 เนี่ย ปรับความร้อนนะครับ คือแบบมันร้อนช้า แล้วก็ร้อนน้อยกว่านะ กว่ารุ่นก่อนๆ ผมจะให้perfect นะฮะ 14 Pro มันก็เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ 14 Pro Max มันหายไปไหนนะครับ ต่อมา 15 15ผมให้ perfect เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับ 15 Pro อันนี้สีสวยนะ แล้วก็ไทเทเนียมก็สวยด้วย กล้องก็สวย ต่อมานะครับ 16 ผมให้ nice เลย เป็น iPhone ที่ดีมาก ความร้อนปรับปรุงได้เยอะ CPU แรงมาก แล้วก็ยังใช้ iOS ได้อีกยาวมากๆเลยนะ ต่อมา 16 Pro อันนี้กล้องดี กล้องดีมากๆเลยด้วย 16e ข้อเสียคือมันราคาแพงไปหน่อย แล้วก็มันควรเป็นแบบ มันควรราคาถูกอะแล้วก็กล้องมีตัวเดียว มันไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายเท่าไหร่นะ ต่อมา 17 ผมให้ดีนะครับ nice super nice เลยครับ iPhone Air ก็ชิปแรงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังดีอยู่นะครับ ต่อมา 17 Pro นะครับ ก็คือรุ่นล่าสุด ปรับปรุงมาหลายอย่างมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อน แบตเตอรี่ ความจุกล้อง ฝาหลัง เลนส์ซูมทุกอย่างนะครับ ดี แล้วก็ perfect ดังนั้นผมจะให้ nice เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ tier list iPhone นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe บายบายนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ